ดูสิ เรากำลังออกจากท่าวังผานะฮะตามถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเพื่อมุ่งหน้าไปเชียงราย ในว่าจะผ่านภูลังกา นะช่วงหน้านี่จะเข้าเขตอำเภอสองแคว แล้วก็เข้าอำปง อำเภอปงจังหวัดพะเยา สองแควนี่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดน่าน นะฮะพอเข้าปงแล้วเราก็จะไปเชียงคำ เชียงคำก็ในว่ายังเป็นของพะเยาอยู่นะ ต่อจากเชียงคำแล้วเราก็จะเข้าเขตเชียงรายคืออำเภอเทิง แล้วก็เข้าเมืองเชียงราย
โทษ
นะประมาณนั้นนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ นะฮะเมื่อคืนฝนตก เพราะนั้นจะเห็นเมฆหมอก บนยอดเขาสวยงามมาก อำเภอสองแควเห็นไหมครับเรามุ่งหน้าตรงไปอำเภอสองแคว ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปดยาวไปจนกว่าจะเข้าเขต เชียงรายล่ะครับ ประมาณนั้นนะครับ สวยงามนะครับ
หูอื้อนะ อืม เฮ้ยแต่มันสำปะหลังนะ เองต้องไปทำทำ ปลูกพืชปลูกอะไรถางหญ้าโอ้เดินเหนื่อยเลย
ว่าไงล่ะกิโลสิบแปดกิโลสองแคว หนึ่งร้อยโลเชียงคำ นะครับสวยนะครับ
อือหือ
ดูนะฮะสวยมากเลย สุดยอด
วิวเมืองนอก
วิวงามวิวงามวิวงาม ซ้ายไปบ่อน้ำร้อนโป่งกิ อ่างเก็บน้ำเสนียนน้ำตกภูสัน โอเคนะครับสวยงาม
อืม
ว้าวว้าวอยู่นะครับท่าน ผู้ชม สวยงาม สวยมากครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปด ช่วงนี้เขาเรียกว่า วังไผ่ บ้านวังไผ่ โดยประมาณนั้นนะครับสองแฟ ดูดูดูสวยนะครับ สุดยอด สวยสวยตลอดเลยเท่าที่ผ่านมานะ สวย ดู นะฮะทิวเขา ก้อนเมฆ สวนผลไม
อัน้นี้ต้นลิ้นจี่นะ
ป่าเขียวเขียว
ม่วงลิ้นจี่มะม่วง
สวยสวยมากๆเลยนะครับ ว้าวว้าวสุดยอด ว้าวถนนตัว เอส สวยมาก มาหลาย เอส เลยนะครับ สวยนะครับ เชียงคำเจ็ดสิบสองโล เกียร์สี่นะเนี่ยเร็วไปไหมเนี่ย เกียร์สาม
เราพอ
ตกเกียร์สามแล้ว
เรือ
อ่า ตกเกียร์สาม สวยนะครับอันนี้โค้งหักศอก
อืม อืม
โอ
เขาก็ไม่เปิดไฟนะเอ้ยเขาก็ไม่เปิดแอร์
้ โอ้สวยไหมครับ นะฮะสวยมากๆอ่ามีรถข้างหลังอีกเกรงใจจังเลย โอ้สวยนะครับอุ้ยเขาซ้ำซ้อน สลับ ซับซ้อน บ้านผาหลัก อำเภอสองแคว นะตำบลยอดจังหวัดน่าน นะครับหกสิบเก้าเชียงคำ เชียงรายก็ร้อยหกสิบกว่า
อ๋อนี่เหรอครัวริมน้ำ
ริมน้ำคาเฟ่ บ้านผาหลัก อำเภอสองแควอยู่นะครับตรงไปเชียงคำ นะ ตำบลยอด อำเภอสองแคว สวยอ่ะ ยี่สิบเจ็ดองศา หกสิบแปด เชียงคำร้อยหกสิบสามเชียงราย สวยนะครับ
อันนี้เส้นทางลัดหรือเปล่า
ว้าวว้าว ว้าว น้ำตกห้วยขาด
เข้าไปอีกสามกิโล
โอ้สวย สวยงาม ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเป็นถนนสวยงามอีกหนึ่งเส้น ดูนะครับ ดูใบไม้ดูใบไม้ดูใบไม้ปิ้วสุดยอด พะเยาร้อยสามสิบสามเชียงรายร้อยหกสิบ เชียงคำหกสิบห้า เรากำลังวิ่ง ชมธรรมชาติ สวยงาม ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ด องศา เก้าโมงสี่สิบห้า เราก็มีรถจากกรุงเทพเนี่ยแหละซึ่งกับคาดว่าเที่ยวเชียงรายแล้วจะมาเที่ยวน่านต่อ
ระวังระวัง
สวนมาเป็นระยะระยะ ตรงกันข้ามกับเราซึ่งกำลัง จะไปเชียงรายเราเที่ยวน่านแล้ว ว้าวถนนตัวเอสนะครับเยอะมากช้าๆชมธรรมชาติ ว้าวๆเลยล่ะครับ โค้งอันตราย ถนนดีนะ
อืม
ถนนใหม่ เหมือนทำเพิ่งเสร็จอ่ะ ก็ตีเส้นตีอะไรชัดเจน ชัดเจนมากเลย ถนนโอเคมากเลย สวยสวยสวย นะสวยสวย
อืม
โอ้เลยล่ะ สวยทีเดียว อ่ะมีรถสวนเอ้ยมีรถตามหลัง ยังไงก็แซงได้ ยังเปิดโอกาส ตอนนี้ยังแซงไม่ได้นะครับมันโค้งมากไปหน่อย โค้งโค้งเยอะเลย ช่วงนี้โค้งมากเลย สลับไปมาอยากจะให้แซงหรอก แต่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเรา เพราะว่าแซงไปแล้วเดี๋ยวมันสวน ตอนนี้จังหวะได้ไหม
อืม
จังหวะได้ไหมจังหวะได้ไหม จังหวะได้ไหม โอเค แบ่งปัน ขับรถแบ่งปัน นะก็คันหลังเขาก็คงจะมีธุระ เราไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะมีธุระเพราะนั้นเขาก็ อยากจะแซง มันสวยนะถนนตรงนี้เขาทำใหม่ โอ้โหกลิ่นยางมะตอยยังเข้ามาในรถอยู่เลยนะครับ สวยมาก เหมือนถนนเพิ่งจะทำเสร็จอะนะ พระธาตุจับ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 
แกง่วงจริง
มะขามนะครับ มะขามช่วยแก้ง่วงแล้วก็เกียร์ต่ำลงหน่อย ทางลาดชัน นะครับแต่สวย นะฮะดูนี่สวย สวยจริงๆนะครับ
อืม
เขตพื้นที่สองแควนะคร
อืมัอากาศเย็นเนาะ
บ โอ้ยี่สิบห้าองศา ว้าวๆนะครับ
อืม
โอ้สวยมาก อืมสวยสวย ทิวทัศน์ข้างหน้าโอ้จะถึงแล้วนะภูลังกา ว้าวว้าวแล้วครับ จะพ้นเขตสองแควแล้วสิงั้นน่ะว้าวเห็นไหมเขาลูกนั้นน่ะ
อุ๊ยนกนก
สวยมากเลยเห็นไหมครับตรงนั้นน่ะเป็นรูปสามเหลี่ยม
โอ้โฮอย่างกับสวิตเซอร์แลนด์นะเนาะ
โอ้โหรูปตรงดิ่งแล้วลูกนั้นน่ะสวยมากเลยนะครับมุมนี้
อืม
สุดยอดนะครับท่านผู้ชม ดูนะฮะดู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  ดูดูดูนะครับดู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 โอ้เห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมครับ
เราก็มาสวิตเมืองไทยเนาะ
โอ้โหสวย สวยแต้แต้ อืม โอเค สวยมาก อือฮึ อือฮึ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 
รถมาเหรอ
ใช่ก็แซงไปเถอะ ที่จอดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ๆ
อือฮึโอ้โหสวย สวยนะครับ อืมอืม สวยไหมฮะดูนะดูนะสวยนะครับ ว้าวเลยอ่ะ ดู จุด
อืม
ว้าวเขาลูกนั้นน่ะโดดเด่นมากเลย นั่นเขาบอกว่าจุดชมวิว ชี้ขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละครับจุดชมวิวสเกอร์วิว สองร้อยเมตร สวยงามสวยงาม ว้าวว้าวเลยครับ
ข้างหลังมาอีกคันพ่อ
ว้าวว้าวโอ้โหสุดยอด จอดรถถ่ายภาพ นะฮะ เราไม่ได้จอดนะครับ โอ้สวยมากสวยมาก
ทำอะไรอ่ะ
สวยงาม ธรรมชาติจริงๆนะครับถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดนี่สวย นะครับค่อยๆขับไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะคดเคี้ยวเลี้ยวรถแต่สวยงามด้วยธรรมชาติ อย่างที่เห็นนะครับ ดูสวย สุดยอด
เชียงรายมาเที่ยว
สุดยอดมากเลยนี่เห็นไหมสวยไหม ดูนะครับสวยนะครื
อ
ั
ม
บ
อ
งามแตื่งามแต
ม โอ้โหเมฆฝนเต็มแล้วพ่อ
่ โอ้ โอ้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 สวยสวยสวย นะฮะ ขับช้าๆชมวิว ชมธรรมชาติ บ้านเมืองเรา มีอะไรดีๆ ให้ชมเยอะมาก ครับดูนะครับ
นี่แค่เม็ดเดียวนะ
<laughs> ให้ให้ขึ้นไปบนนี้เหรอโอ้ เกิด
นี่แค่เม็ดเดียวนะพ่อ
ใช่เปรี้ยวจี๊ด หายง่วงล่ะ
เปรี้ยวเราก็ต้องตั้งหลัก
หายง่วงล่ะห้าสิบเอ็ดกิโลเชียงคำ ร้อยสี่สิบหกโลเชียงราย นะครับว้าวนู่นเห็นสภาพความเป็นเมืองไหม เขารออยู่บนนู้นน่ะ นั่นน่ะ นะ ของเมืองอ่ะไม่รู้เมืองอะไรภูลังกาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนู้นใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอ้บ้านสเกิลสองแฟ ถ้ำหลวงสเกิล นะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำสเกิล
อุ้ยพ่อระวังหมา ฮะ
เป็นไงน้องหมา
อย่านอนกลางถนนสิลูก
ว้าวว้าวนะครับ
แล้วก็นอนอีกนั่นน่ะเดี๋ยวก็รถมาทับ
อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านสเกิลแล้วนะครับน่าจะเป็นบ้านสุดท้ายของสองแควแล้วล่ะ เดี๋ยวก็พ้นเขตสองแคว นะครับแต่ถ้ามา ทางเชียงรายก็น่าจะเป็นหมู่บ้านแรกนะ ของอำเภอสองแควน่าน นะครับ วันนี้ก็ส่งท้าย ที่บ้านสเกิล ตรงไปก็เดี๋ยวก็เข้าเขต พะเยาอำเภอปง แล้วก็ภูลังกา นะครับ ว้าวเห็นไหมครับ
เขตจังหวัดพะเยาอะ
เขต พะเยาอำเภอปงนะครับเห็นไหมนั่นน่ะบ้านห้วยเฟือง อำเภอปงพะเยานะครับเอ้าข้ามลำห้วยแค่ตรงเนี้ย ใช่ไหม แบ่งเขตแล้ว แบ่งเขตแล้วนะครับ เรากำลังมาสัมผัสจังหวัดพะเยา ต่อไปนี้ไม่ใช่จังหวัดน่าน นะฮะเป็นรีสอร์ท แล้วถนนเราก็เริ่มไต่ระดับ
โอ้ใช่รีสอร์ทนะพ่อ
ใช่ไหม
โอ้
ที่รีสอร์ท เราเห็นหมู่บ้านข้างบนน่ะ มันเหมือนเป็นรีสอร์ทน่ะ
อืม
นะครับข้างบนน่ะ ในว่าคือภูลังกา เดานะครับเดี๋ยวไปดู
โอเค
นะฮะเป็นรีสอร์ทต่างๆอยู่บนภูที่เราเห็นนี่แหละ